เอาอยู่นี่เองเหรอเกตหรือว่าตายไปแล้ว
โอ้โห อยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บครับ รู้ไหมผมหาอะไรอยู่ครับ
แน่
อันยองเซลต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมเลยครับ
แน
จังห่วะนี้นะครับ รู้ไหมผมเจอใครครับ
สิรอดอะแน่คุณนี่โชคดีรอดเลยครับ
นี่ สีล้อหาย <laughs> ผมมีเฟล
<laughs> ไอ้เกเขาอยู่ไหนครับ เกเขาอยู่ไหน
นี่ครับผมเจอพี่ซีล้อครับซีล้อ
ผมจะรีบฆ่าคุณนะ
นี่ครับซีล้อครับเกมเมอร์ด้วยครับตัวจริงเสียงจริงครับมี YT YouTube อยู่ครับ
โอ้ยเกจะไปไหน
โอเคครับ ผมจะเป็นทีมกับพี่เขานะครับ หนึ่งแป๊บ มันเกี่ยวกันนะ
โอ้ยผมนี่เครียดเลยคุณเจตลอดเลยผมไม่เคยเจอพี่จรอดสักครั้งครับมันเลยก็อาจจะอัดคลิปอยู่ก็ได้ครับแม่
ไม่แน่หรอกครับเขาไม่อัดหรอก ผมรู้ครับว่าเขาไม่อัดใช่ครับ
แล้วได้เกิดเขาอ่านขึ้นมา
พี่ซีรอดผมจะหาพี่
ให้ได้
พี่ฆ่าผมผมกระทืบแน่เอาดิ
<laughs>
ผมไม่ได้ชิ่งคล้ายคนดังขนาดนั้นพี่ซีครับพี่ซี โอ้ยไอ้ซีรอดเลย ซีรอดเดี๋ยวมึงเจอ ซีรอดเดี๋ยวมึงเจอ ผมนี่แค้นซีรอดแล้ว กูจะไม่ติดตามแม่งเลย พี่ซี มึงฆ่ากู
ไหนครับผมลืมผมดูคุณไม่ทันนะครับ
ผมตาย ส
ไอีซีรอส แม่อย่างดีเลย มันขำในคลิปนั้นนะครับ คลิปอะไรที่เขาโดนตีครับ คลิปที่เขาเล่น multiplayer ครับ
ใช่ครับผมยังขำเลยผมชอบอ่ะพี่ซีรอดกวนตีนครับ ผมจะตัดตอนผมเจอเขานะครับแล้วเขากวนตีนผมมากครับ
ใช่ครับ
แล้วจะจำไว้ซีรอสเป็นคนอย่างนี้นี่เองครับเวลาเล่นกับคนอื่น <laughs> ภาษาขอทีแม่งตีเฉยโอ้ เดี๋ยวฟ้าครับเดี๋ยว
คุณเล่าผมด้วย เฮ้ยมาตีผมทำไมครับเกต
ผมจะตัดตอนนี้ผมเจอซีรอสอีกรอบครับ
คุณเกตครับคุณมาตีกับผมเลยครับ
เจอแล้วผมจะ <laughs> มีเรื่องกับเขาแป๊บครับ บ๊ายบายครับไม่บ๊ายบายดิตัดด้วย
คุณครับช่วยนอนแบบหันหัวมาครับผมจะได้เห็นคุณด้วยครับ
ผมเจอสี่แล้วพี่สี่ครับ
เมื่อกี้เองฆ่าพี่ไหม ดีมากดีแล้วดี
นี่ครับผมเจอ400ครับ
ไหน
นี่ครับ
อู้ซีรอสซีรอสอู้ซีรอส
พี่สี่
โอ้พี่ตีทำไมพี่ตีเขามีไฟประกายไฟโอเคเราตามโอเคเข้าไปอันนี้เข้าไป
ตี ไหม เดี๋ยวผมอัดอยู่เดี๋ยวแป๊บครับ
อันที่สี่ครับเข้าไปอันที่เข้าไปอันที่สี่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับเขาครับ
เหมือนเดิมครับ
มาครับอันที่สี่
แมปไม่โหลดเหมือนเดิมครับ นะ
เจอกู
ซีรอสเขาอยู่ตรงนั้นครับ
เห็นแล้วครับสี่ล้อเจอตู ผมนี่หัวร้อนเลยเจอสีร้อนเนี่ย
ผมในตัวแดงเลยเนี่ย
<laughs> อยู่กับพี่ทัศน์เหมือนเดิมครับ รำคาญนะครับซีร้อนนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมฆ่าซีร้อนแน่ครับ
รู้สึก แม่คุณเขาจะโมโหมา
ช่างมันเถอะ
นะ
ซีเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไอซี
กูจะจำ <laughs> เฮ้ยเราต้องไม่เรียกเขาว่าไอ้ซีเราเรียก
ต้องเรียกว่าพี่ซี
ไอ้ โคตรไอ้อะ ง่ายๆครับ
พี่ซี
ไม่ใช่ครับพี่ซีครับ
เดี๋ยวเราพวกกลุ่มลุงก็เอามองมองมอง
มองหน้าเรื่องเหรอพี่ซี ให้ผมเคลียร์เลยนะ
<laughs> ผมแก้ชุดตัวเองมาครับชุดสี
ไม่ครับผมก็จะติดตามเขาไปเรื่อยๆข่าวสาร 0.15 อยู่ในกับมือเขาอยู่ครับ
ใช่ครับถ้าเกิดเราขาดเข้าไปในเหล่านี้
ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมต้องขอบคุณเขามากครับแต่งานนี้ผมต้องฆ่าคนให้ต้องฆ่าพี่สีหลอกให้ได้ครับ
ใช่ครับผมจะให้พี่คนแรกเลยอะของขวัญครับ
คือของฝันกับการเจอครับ
สาไปอยู่ข้างหลังขอทีแม่งตีเฉย
แล้วคุณกดแบบให้ทีมอะ
เดี๋ยวผมกดครับ
เขาหันไปเลยอะเขาหัน
พี่ซ
ไปเลยี แล้วคุณ
เจอ ครับ ผมได้สายพี่ซีโอ้โหสายโหดกว่า สายโหดกว่าผมไม่ครับ
ทุกคน อยู่ผมน่าจะอยู่แถวนี้
พี่ซีสายโหดกว่า
จอยพี่ซีมาผมจะฆ่าเขาอยู่
โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้คุณเป็นผู้ช่วยไปครับ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับตอนนี้ผมต้องเสียงดังครับ
เฮ้ยพี่ซีหายเดี๋ยวฟัก
อ้าว เนี่ยอ้าว ตัวคุณอยู่ไหนผมไม่เห็น
พี่ซีอยู่ทางนี้ครับ
ไหนตัวคุณไหนผมไม่เห็นตัวคุณครับ
ข้างหลังครับ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวผมมานะผมขอไปฆ่าพี่ซีแป๊บ ผมเครียดแค้นครับ
<laughs> โอ้คุณมาแล้วคุณแม่โปรดอะ
แล้วผมเครียดแค้นมันจริงๆนะ นี่ไงพี่ซี มาจิจ้า
<laughs>
มาดีมาดีมาดี แล้วพี่ซีโหดกว่า
คุณวิ่งหนีมาวิ่งวิ่ง
<laughs> สองรอบ
<laughs> โอ้โหไม่พี่ซีโดนตีก็ไกลอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่หมายถึงผมตั้งหลักไม่อยู่จริงๆนะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครตีใครตีเออ
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตอนเจอพี่ซีอีกรอบนะครับ
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> วันนี้ไม่ฆ่าเขาไม่ได้จริงๆครับ
ไม่ถ้าเกิดไม่ฆ่านี่เราต้อง เราเลิกไม่ได้ครับ ใช่ครับ
<laughs> เกลียดแค้นเลย <laughs> ครับผมตั้งเป้าหมายก่อนครับถ้าผมฆ่าเขาไม่ได้ผมจะไม่เลิกเล่นครับจนกว่าผมจะฆ่าเขาได้ถ้าเกิดเขาออกก่อนผมเลิกครับ
โอเค
<laughs> ถ้าต้องการบอกให้ผมบอกนะครับว่าพี่สีเขาอยู่ไอจีอะไรครับผมขอบอกครับ99ครับ <laughs>
จริงๆว่าเดียว่าเดีย
ดีดีไอจี99นะครับ เข้ามาได้ครับ
น้องคุณเขายืนทำอะไรครับ
ไม่รู้ครับช่างมันแบบ
<laughs>
โอเคครับผมจะตัดตอนเจอเขาจริงๆแล้วครับ
เคครับ
เจอแล้ว
ฮะ
อ้าวผมเจอซีรอสอีกแล้วสิ พี่ซี
พี่ซีเขาอยู่ไหนอะ
นี่ครับอยู่สปาเอา
พี่ซีเขาเอ้ยพี่ซีเขาทำอะไรอะ
ผมคุณย่าออกครับพี่ซีครับ ผมเครียดแค้นคุณอยู่ครับ
คุณออกเลยทำไงครับ
ผมเลิกเล่นเลย อ๋อ พี่ซีครับอย่าเพิ่งออกครับขอร้องละขอร้องละขอร้องละ ผมจะไม่ขึ้นว่าเจอคนทันถ้าผมจะขึ้นว่าซีรอสแม่งฆ่ากู ในคลิป ฆ่ากูไม่หยุดหย่อนนะ
โอเคครับคุณเกตครับ คุณจับตามอง
โอเคครับพี่ซีไปแล้วพี่ซีไปแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้ยตามไม่ทันนะตามไม่ทันจริงเนี่ย
ให้ผมตามทันอยู่
ตามไม่ทันเอาเข้าไปนะ
ห้องสองห้องสอง
เอา
เฮ้ยไม่ทัน เครียดวะ เฮ้ยไม่ใช่ห้องหนึ่งห้องหนึ่งเอ้ยผมตามเขาทันอยู่
เอ้ยอะไรกันแน่ไงกันแน่โอเคผมเข้าไป
เจ อผม
เหมือนเดิมครับ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนเป็นเป้าหมาย
<laughs> โอ้คุณ ผมเครียดครับ แม่งแบบก็ไม่เคยโกรธให้
ผมจำไว้ครับคนที่เก่งในสายตาผมแบบพี่ซีเลย คนที่ชื่อซีนี่แม่งเก่งทุกคนว่ะผมบอกเลย
คุณครับถ้าเกิดผมครับถ้าเกิดคุณล่อทั้งผมแต่ครับผมจะช่วยครับ
โอ้โหผมล้อไม่ได้เหรอมีแต่ เขาถาม
ผมเครียดมากเลยครับ มันก็ไม่โหลดครับถ้าเกิดแมปโหลดครับมันกระตุกเดี๋ยวผมไม่ว่า
นี่ทำไมโหลดแม่งลุมเลย
รอเขาทั้งผมครับจำไว้
เขาจะตามผม ผมว่าเขาน่าจะเนียบ น่าจะ เดี๋ยวเจอสีพี่สีครับ <coughs> ผมเฉลยเลยแล้วกันนะผม UIG 100ครับ เจอพี่สีครับ
จะได้ยังไง คุณไม่ได้เล่นสดไม่ใช่เหรอครับ คุณไม่ได้เล่นสดเหรอ
ไม่ ก็ใช่ครับผมเฉลยง่ายบางครั้งนะ บางครั้งเขาอาจจะเล่น เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเจอพี่ซี แต่มันเป็นครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหคุณนี่สุดยอดเลยครับไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอแต่ครั้งหนึ่งครับ
<laughs> ครั้งที่หนึ่งครับเป็นที่ครั้งที่
โอ้แมปมันก็ไม่เคยโหลดให้ผมเลยอะ
เจอผมครับพี่ซีค่ะ
เลยครับพ่อง
เคฟอีก30 วิพี่ซี พี่มีชุดเก่งอ่ะ
<laughs> เจอผมนี่นิ่งเลย เศร้ามากครับไปยังไงก็ไม่ได้ครับ ไปได้แต่ข้างตรงฝั่งเดิมครับ
ผมจะเชื่อม
มันไม่เคยเป็นอย่างนี้ครับผมเล่นเน็ตแล้วผมได้ โอเคตาต่อไปผมเล่นเน็ตนะ เดี๋ยวไป
อะไรจำได้ไหมเราเองจำไม่ได้ครับใครครับ เยอะโอ้โหไม่ใช่ของจะฆ่าพี่ซียังไงอะเนี่ย
จะเข้ามันเข้าไม่ได้อะ
อ๋อผมฆ่าพี่ซีได้แน่ครับผมได้ของ โอเคครับผมขอเป้าหมายก็เลย
ตอนนี้พี่ซีเขาอยู่ในอ้าว ไปไหน
หายข้างหลังครับไปข้างหลัง
เอาเข้าไปทั้งผมเลยนะ
เออคุณไปเลยครับทางนั้นอะ
ไปไม่ได้อ่ะ มันไปไม่ได้มันเหมือนเดิมครับ
พี่ซีหวัดดีสวีดัต เฮ้ย พี่ซี ว่าไงอยู่ตามผม
<laughs>
ฆ่าผมครั้งที่แล้วจำได้ไหม โอ้โหพี่ซี เฮ้ยเฮ้ยผมใจเย็น
ลาพี่ซีมานะผมดีครับ
หาหมดโอ้โหเฮ้ยทำไมพี่ซีวิ่งเร็วจังวะ
คุณครับวิ่ง
ผมชนะเขาไม่ได้เลยสักครั้งอะ
อะไรวะแม่เพิ่งจะมาโหลดไอตอนนี้ไอ้ซ่า
เฮ้ยทำไมผมชนะเขาไม่ได้เลยวะ
เพิ่งแมปเพิ่งโหลดอ่ะเพิ่งโหลดได้แค่นิดเดียวเนี่ยโหลดเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
โอ้โห อันนานมาก เดี๋ยวผมจะตัดตอนเจอเขาอีกรอบ
ตลอดครับ โอเคพี่ซีก็มาแล้วพี่ซีก็มาแล้ว
พี่ซีครับไปทางเนี้ยพี่ซีครับจะเล่นเมื่อไหร่ครับผมขอสัมภาษณ์นะครับ
ไหนพี่ซีก็ไปไง อ๋อนี่ครับ
เล่นเล่น เร็ว
ซี
พี่ซีไปเล่นดิวะ
เอ้ย โอ้โหพี่ซีไม่ใช่
เอาผมอ่านแล้วผมอ่านแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่พี่ซีเขาอาจจะทำท่าอย่างเงี้ย
เอือโอ้พี่ซี
ผมว่าเขาอัดนะ
ผมว่าเขาเครียดนะ
ผมว่าเขาอัดนะ
ผมเครียดเลยนะ
ดูแล้วผมว่าเขาน่าจะอัดนะ
เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว
ไม่ ไปเล่นเราไปเล่นเราสองคนเลย
เฮ้ครับโอ้โห
เราเล่นตามปกติอะ
คลิปนี้ครับกด subscribe เยอะๆครับ
เออใช่ครับกดให้เยอะครับกดให้ channel
เยอะกว่าสีสักหน่อย
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้ครับ
เป็นไปไม่ได้พี่
ขอคนทั้งโลก
โอเคครับนั่นอาจจะได้ครับ
<laughs> เอ้ยได้เลยล่ะ <laughs> อ่า
แล้วทำไมสองคนผู้แฝดนี้เขา
บ๊ายบายครับ
โอเคบ๊ายบายอย่าเพิ่งจบครับโอเคบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันแบบครั้งหน้าครับสำหรับผมนะ แต่สำหรับคุณก๊อฟเนี่ย
ทั้งวันเนี่ย
ได้ครับ โอเคครับกดไลค์ให้คุณก๊อฟด้วยครับ
โอ้โหผมลืมครับผมลืมทำคลิปนึงครับ
อะไรครับ
เจอYT แล้วผมต้อง จีบครับลืมครับลืม
ทำไมครับ
ทำทีมผู้หญิงด้วยโอเคช่างมันครับบ๊ายบายครับ